สวัสดีค่ะ nangmai ยิปซี YouTube นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nangmai ยิปซี channel ช่องทางแห่งการดูดวงทาง YouTube นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขามีแผนอะไรในใจ เกี่ยวกับคุณ เขามีแผนอะไรในใจ เกี่ยวกับคุณบ้างนะคะ Queen of Swords โอ้ no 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 Queen of Wands Ace of Pentacles Page of Cups วางแผนในเรื่องของความรักแน่นอน อยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์อย่างแน่นอนนะคะ มีแผนที่จะ take action กับคุณนะคะ ถ้าเป็นแอบรักแอบชอบก็แบบจะทักหาคุณจะเอ่อเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ บอกความรู้สึกบอกความในใจนะคะ ถ้าผู้ที่ดีลกันอยู่แล้วก็คือมีอะไรเซอร์ไพรส์หมายถึงว่าจะ up level หรือมีการแบบว่าการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแผนของเขานะคะ ส่วนผู้ที่ move on ไปแล้วนะคะ เขารอเวลานะคะ รอจังหวะที่จะได้พูดคุยกับคุณค่ะห้าถ้วยเพราะว่าเขาคิดถึงคุณมากๆสามถ้วยเขารักคุณมากๆนะคะเจ็ดเหรียญมีความคิดค่ะ มีแผนอย่างแน่นอนเจ็ดเหรียญนะกำลังคิดว่า คิดถึงคุณจังเลย รักคุณมากจังเลย แต่ทำยังไงดีนะที่จะได้ให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีแผนอยู่แล้วนะคะหกเหรียญออกมาบอกว่า เอ๊ะจะทำยังไงนะ จะได้มีการติดต่อสื่อสารจะได้ความความรักจะได้มีความเอ่อเชื่อมต่อความพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ อืมห้าไม้มีความคิดแบบ ตอนเนี้ยห้าไม้มีความกังวลกระวายใจคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณมากๆ ที่วางแผนที่เขากำลังจะวางแผนมาเจอคุณนะคะ มาเจอคุณหรือว่าวางแผนว่าจะเอ๊ะจะทำยังไง ที่จะได้เอ่อเข้าหาคุณ จะเอางานมาอ้างหรือว่าจะไปถามยังไงหรือว่าจะจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขามีความคิดอยู่นะคะ แต่ในใจเขานะคะ แผนของเขาก็คืออยากจะได้เจอ อยากได้เจอคุณเลยแหละนะคะ อยากได้เจอกันตัวเป็นๆนะคะ แต่ว่าจะเริ่มต้นยังไงที่จะได้เจอทำยังไงถึงจะได้เจออะไรอย่างนี้นะคะ ว้าว The World ส่องคุณหนักมากในช่วงนี้ ส่องมากๆ คุณคือโลกทั้งใบของเขาเลยนะคะ เขาส่องคุณแล้วเขาก็แบบรู้สึกรัก รักคุณขึ้นมานะ คิดถึงมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก็แบบเครียดคิดมากวิตกกังวลในความสัมพันธ์ ว่ามันจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย มีแผนเต็มหัวเขาไปหมดเลย ยามก่อนเขาจะนอนนะคะ ก่อนเขาที่เขาจะนอนนะเขาคิดถึงใบหน้าของคุณ คิดถึงรูปร่างของคุณ คิดถึงตัวคุณนะคะ คิดถึงทุกอย่างที่เป็นคุณเลยนะ คิดถึงมากๆ แล้วก็คิดมากที่ว่า เอ๊ะ จะวางแผนยังไงที่จะได้ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเนี่ย มีการรอคอยส่องคุณรักคุณ คุณคือโลกทั้งใบของเขานะคะ แต่ว่านะ สถานการณ์คือ หนึ่ง ถ้าเป็นแอบรักแอบชอบเนี่ย คือเขาไม่กล้า เขาไม่กล้ากับคุณมากๆ เพราะว่าคุณคือ The World นะ คุณคือ The World เนี่ย หมายถึงว่าเป็นคนที่มีศักยภาพที่สูงมากๆ ที่แบบ ถ้าคุณเป็นคนหล่อคนสวยนี่ก็คือมากอะ เป็นอะไรที่มันดีเลิศอะ เขาก็เลยรู้สึกแบบด้อยไม่กล้าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้า ถ้าดีลกันแล้วเนี่ยหมายถึงว่ามันดีลกันได้แค่เรื่องงานเรื่องของความรักน่ะ มัน มันทำยังไม่ได้ มันไม่ ยัง ยังไม่มีโอกาสที่จะแบบพัฒนาไปในเรื่องของความรัก แต่เขามีแผน มีแผนที่จะอยากจะพัฒนาไปในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนผู้ที่ move on กันไปแล้ว ห่างหายกันไปแล้ว เงียบกันไปแล้วเนี่ย เขายังรักและรอคอยคุณอยู่นั่นเอง แผนของเขาก็คือคุณคนเดียวเท่านั้น คุณคือคุณตัวจริงของเขาคุณเท่านั้นนะคะ แต่ว่าก็ต้องเป็นไปตามระบบแบบแผน เป็นไปตามแบบว่าความเที่ยงตรงคุณธรรมความดี ต้องตั้งอยู่ในความดี ตั้งอยู่ในคุณธรรมนะคะ ตอนนี้นะ ไม่ว่าเขาจะหยิบจับทำอะไรนะ เขาก็คิดแผน <laughs> คิดแผนที่จะได้เจอคุณ นั่นเอง ว้าว เขามีแผน มีแผนอยากจะได้เจอคุณตัวเป็นๆเลยนะจ๊ะ อยากจะได้เจอกัน นู่นนี่นั่น อะไรอย่างนี้นะคะ มาดูฟังใจค่ะ ฟังใจว่าเขาคิดและรู้สึกอะไรกับคุณในตอนนี้นะคะเขาคิดและรู้สึกอะไรกับคุณในตอนนี้จ๊ะ ในตอนนี้เลยนะคะ ที่คุณพบกับคลิปนี้นะคะเหมือนกับเขาซ่อนความรู้สึกค่ะ เหมือนกับเขา เก็บความรู้สึกที่มีต่อคุณไว้ที่เขารักคุณน่ะ รักคุณแบบ เอ่อ romantic love นะคะเนี่ยเขารักคุณ เขารักคุณแบบ romantic love อยากใช้ชีวิต อยากใช้ช่วงเวลาหนึ่ง ได้มานอนเล่นด้วยกัน ได้มาคุยกัน ได้มาใกล้ชิดกัน แต่ว่าเขาอะยังเก็บความรู้สึกนั้นไว้ ยังไม่กล้าบอก ยังไม่กล้าเปิดเผย ยังไม่กล้าพัฒนาความสัมพันธ์ แต่จริง ๆ นะ เขารักคุณจริง ๆ นะ รักแบบว่า romantic love รักแบบรันจวนใจ รักแบบชู้สาว อุ๊ย นะคะ เขาก็กลัวหลายอย่าง คิดมาก นู่นนี่นั่นนะ อืม ก็นั่นแหละ บางสถานการณ์นะคะ take action กันได้แค่เรื่องงานนะคะ เพื่อนไม่ทิ้งกันม้าเหล็กเนี่ยมันเป็นการทำงาน เป็นการแบบออกลุยออกทำงานนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วเขาก็กลัวนะ น่ะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์เขาก็กลัวการที่จะติดต่อสื่อสาร การที่จะ action กับคุณ การที่จะแบบเข้าหาคุณจะทำยังไงนู่นนี่นั่นเขาคิดมากอยู่นะคะ อืม แม่หมอมองว่าเขาเนาะเขาก็กลัว เนี่ย ครั้งหนึ่งไม่ถึงตายเนี่ยเขากลัวปัญหากลัวอุปสรรค ถ้าเกิดว่าเขา เอ่อ เขาเรียกอะไร เดินหน้าความสัมพันธ์แล้วถ้าเกิดมันไม่ดีอะมันอาจจะขาด หรือว่าอาจจะ เอ่อ สูญเสียคุณไปได้ เขาไม่อยากสูญเสียคุณนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งถ้าคุณเงียบกันไปนานๆ แล้วเขาก็แบบเขาไม่อยากสูญเสียคุณไป เขาก็เลยต้อง action กลับมาให้ ให้ความสุขความรักของเขากลับมา ความสุขความรักของเขาก็คือคุณนั่นเอง อุ๊ย เขารักคุณ รู้แค่นี้ก็ปลื้มแล้ว ปลื้มแล้วเนาะ โอ้ ไม่น้อยเนาะ อืม อะไรอีกอะ อืม อ่ะ แล้วทีนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป อ่า มา ดูไพ่ เอ่อ romantic love แล้วทีนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปล่ะ ความสัมพันธ์เนาะ เขามี plan แล้วอะ อ่ะ plan ของเขาจะสำเร็จไหม จะเดินทางมาหาคุณได้สำเร็จไหม จะได้เจอกันไหม จะได้คุยดีลกันไหม อะไรยังไงนะ มาดูกันว่า สรุปความสัมพันธ์ เนาะ สรุปความสัมพันธ์ อุ๊ย ตื่นเต้น ตื่นเต้นเนาะ ตื่นเต้น อืม Let go of control issue อืม สรุปความสัมพันธ์คือ ต่างคนต่างอยู่แบบ อยู่คนละมุม ต่างคนต่างอยู่แบบ อ่า ใช้ชีวิตของแต่ละคนก็คือ ปล่อย ปล่อยแบบว่าไม่ control ซึ่งกันและกันนะคะ ก็คือปล่อยไปตามกาลเวลานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย จะยังไงก็อะไรอย่างเงี้ยนะ ไปเรื่อยๆ ไม่รีบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องดูก่อน engagement คุณนะ คือพอคุณทั้งคู่คือปล่อยกันไม่โฟกัสเรื่องของกัน แต่จะดึงดูดกันกลับเข้ามาให้มี เอ่ อแบบ engagement หมายถึงว่า เอ่อ ถ้าเป็นแอบรักแอบชอบก็คือแบบมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีได้ได้ดีลกันอย่างงี้นะคะ แต่ถ้าคนที่ดีลกันอยู่แล้วเนี่ยอาจจะได้เอ่อบอกความรู้สึกนะ อาจจะชัดเจนขึ้น หรือในบางรายก็อาจจะมีการมั่นหมายเลย อืมมีค่ะ มีการให้คำมั่นสัญญาต่อกันอะไรอย่างงี้นะคะอู้เป็นเป็นทิศทางที่ดี trust นะคะ ก็หมายถึงว่านะ อืม เขามีความ เชื่อใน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 หัวใจของเขาอะค่ะนะคะ เขามีความเชื่อในหัวใจของเขาว่า คนที่เขารักอะเป็นคุณอย่างแน่นอนค่ะอุ๊ย Pay attention to the respect อืมแม่หมอมองว่าคุณกับเขาน่ะสื่อสารกันได้ทางจิตวิญญาณนะคะ คุณมีไกด์นำทางเขาก็มีไกด์สื่อให้รู้ถึงความรู้สึกของคุณนะ แม่หมอมองว่าอย่างนี้นะ มันมีความรู้สึกที่แบบคล้าย ๆ แบบว่า รู้สึกถึงความรู้สึกของกันและกันนะ มีคนมากระซิบ มีคนมาเรียกหรือว่าฝันถึงเขาหรือว่าอะไรบางอย่างน่ะนะให้คุณสังเกตดูเลยได้เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นความรู้สึกของเขาที่สื่อมาถึงคุณไม่ว่าจะเป็น story โซเชียลอะไรต่างๆนะคะ ที่เขาสื่อสารนั่นคือสื่อถึงคุณอย่างจริงแท้แน่นอนค่ะนะ Freshness and Clearness นะคะ ก็คุณกับเขาก็ยังเป็นเขาเรียกอะไรอะยังเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันอยู่นะ ยังไม่ถึงขนาดได้แต่งงานกินอยู่กันเป็นสามีภรรยานะ แต่คุณก็ยังอยู่ในเอ่อความที่เป็นเป็นกัลยาณมิตรที่กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ <coughs> นะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ Retreat Retreat นี่หมายถึง Retreat ที่หมายถึงอะไรนะ <laughs> อ๋อ Retreat ก็หมายถึงว่า อ่า ก็คือ อ่า เหมือนใบแรกนะคะ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างอยู่ในมุมเงียบๆนะ แต่ว่าก็มีความรู้สึกถึงกันและกัน ยังรักกันอยู่นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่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 รีบร้อนเท่าไหร่ให้เป็นไป ให้เป็นไปตามกลไกของธรรมชาตินั่นเองนะคะอืมเอาไพ่ love ๆมาเปิดดีกว่า เพราะมีพลังงานของแห่งความรักมากขึ้น มาดูซิว่าเขาฝากเอ่อบอกรักคุณว่าอย่างไรบ้างนะ อืม ฟินๆกันจุกๆไปเลย วันนี้เขาฝากมาบอกรักคุณ เอาเป็นว่าเขาฝากมาบอกรักคุณว่าแบบไหนอย่างไรนะจ๊ะ วันนี้เป็น energy แห่งความรักมาก ๆ เลย มีพลังงานแห่งความสุขนะคะ ก็แม่หมอก็อยากให้ เอฟ ซี ลูกดวงของแม่หมอนะคะ มีความสุขกันทุกๆคนนะคะ สมหวังในความรักนะคะ มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณ คำว่ารอมันทรมานเหลือเกิน เขารอที่จะได้พบเจอกันกับคุณ ตัวเป็นๆอ๋อ นะอืมรอยยิ้มของคุณทำให้ฉันหวั่นไหว นะคะ ฟินเวอร์เวอร์วัง นี่ไง I love your smile ฉันชอบอ่ะ ฉันชอบรอยยิ้มของคุณอ่ะ ชอบมาก ๆ เลย แค่ได้เห็นหน้า หัวใจมันก็สั่นว้าวเขามีความรู้สึกกับคุณมาก ๆ เลยนะ เออ มันสั่นอ่ะ <laughs> นะคะ ฉันน่ะมีกำลังใจนะ เพราะว่ามีคุณนะ มีเธอนะ ฉันมีกำลังใจเอ้ย แล้วฉันก็เป็นห่วงเธออยู่ห่างๆ เออ เพราะว่ามันยังมา action หรืออะไรกันยังไม่ค่อยได้นะคะ ความรู้สึกที่มีต่อเธอนั้น มันมากเกินบรรยาย ฉันหลงรักคุณเขาแล้ว ว้าว เขารักคุณนะ I feeling for you I am feeling โอ้หายเหนื่อยทันทีเลยที่คิดถึงคุณ เวลาเขาไปทำงานมาเหนื่อยๆนะ พอเขาคิดถึงคุณเขาหายเหนื่อยทันทีเลยแหละคุณ I miss you ฉันคิดถึงคุณ ว้าว ฟินเวอร์เวอร์วังนะคะ ก็จบไปนะใน random นี้นะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ จากนางไหมพยิบซีซีซี